สวัสดีครับ ผม choke นะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าโชคชัยครับ นี่เป็น EP แรกของผมนะครับ ในรายการ อัปเดตราคาวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยปาสาทิโกครับ รายการของเราจะแบ่งเป็น2ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็น EP 1/1 นะครับ ก็จะพูดเกี่ยวกับที่มาและข้อมูลต่างๆของวัตถุมงคลที่จะอัปเดตราคาครับ ช่วงที่2ครับก็จะเป็น EP 1/2 จะอัปเดตราคาวัตถุมงคลของรุ่นนั้นๆครับ เราไปชมกันเลยครับ EP แรกนี้นะครับ ผมก็จะ อัปเดตราคาวัตถุมงคลของรุ่น รวยเหลือล้นนะครับ วัตถุมงคลรุ่นรวยเหลือล้นนี้นะครับ สร้างโดยมูลนิธินะครับ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ มูลนิธิอยู่ที่ไหนนะครับ มูลนิธิอยู่ตรงข้ามกับวัดตะโกเลยครับ ตรงข้ามเจดีย์หลวงพ่อรวยเลยนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็เพื่อ สมทบ ทุนนะครับ ก่อสร้างวิหารหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ และ หล่อรูปเหมือนหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ ตามที่เขียนไว้ใน เอกสารนี้นะครับ อย่างชัดเจนครับ ก็วิหารนะครับก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี หลวงพ่อรวยนะครับ องค์โตนะครับที่ อยู่บนวิหารนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังความคืบหน้านะครับ ก็ ไปได้ค่อนข้างมากแล้วนะครับ ก็ทั้งเรื่องหลังคานะครับ ที่ผมไปดู ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เอกลักษณ์ของมูลนิธินะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ พรมน้ำมนต์นะครับ ก็จะเป็น รุ่นนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับของ มูลนิธิเลยนะครับ ก็รวมไปถึงผ้ายันนะครับที่ ทุกท่านเห็นอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับ เหรียญนะครับ ทรงจะเหมือนคล้ายๆกับไตรมาส5995 นะครับ แล้วก็วาระนะครับในการ พระเถราจารย์นะครับ ในการนั่งปกอธิษฐานจิตนะครับ จะมีอยู่2วาระด้วยกันนะครับ ก็ทั้ง2วาระนะครับ ก็จะเป็น เสาห้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นวาระที่1นะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลา 15:39 น.นะครับ ส่วนวาระที่2นะครับ ก็จะเป็นเวลา 17:59 น.นะครับ นี้พิธีมีความเข้มขลังมากๆนะครับ ในการเปิดจองวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็ในส่วนของเนื้อทองคำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเลสแล้วก็เหรียญนะครับ ตัวนี้ก็จะเปิด ทำการจองนะครับ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2563 นะครับ แต่จะต้องได้รับวัตถุมงคลนะครับ ในวันที่ 6 ธันวาคมครับ แต่ในส่วนของรุ่นทั่วไปครับ นอกเหนือจาก เหรียญเนื้อทองคำนะครับ หรือว่าเหรียญเนื้อทองคำนะครับ ก็จะเปิดวันที่ 6 เลยนะครับ แล้วก็ได้รับของในวันนั้นเลยนะครับ ก็วัตถุมงคลรุ่นรวยเหลือล้นนะครับ หรือบางคนก็เรียกรวยล้นเหลือนะครับ ก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะของ จะเป็นเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับ ก็จะมีความสวยงามมากนะครับ แบบต่อไปครับก็จะเป็นพระบูชาครับ ตัวนี้ก็ สวยนะครับ สวยงามนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในรูปแบบของผ้ายันนะครับ ผ้ายันก็จะมีทั้งเกล็ดเงินเกล็ดทองด้วยนะครับ เกล็ดเงินเกล็ดทองนี้สร้างน้อยมากครับ สร้าง แล้วก็จะมีในส่วนของกระเป๋านะครับ กระเป๋าหนังนะครับ รวยเหลือล้นนะครับ แล้วก็จะเป็นรายการของเลสนะครับ ก็วัตถุมงคลรุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู การอัปเดตราคาใน EP 1/2 กันเลยครับ